สวัสดีครับผมบอกครับผม
บูมคนเดิมครับ
ครับผมในคลิปนี้นะครับผมเราก็มา unbox กันอีกแล้วนะผมมา unbox อะไรครับผม
ครับผมสิ่งที่เรา unbox นะครับผมก็เป็นสิ่งที่พี่คิดว่าน้องๆหลายคนน่าจะชอบกันแน่นอนนะครับผมและคุณพ่อคุณแม่ที่มาดูคลิปนี้คงจะชอบกันแน่นอน ก็คือแบตตอเลี่ยนนั่นเองหรือว่าที่ตัดผมนั่นเองนะครับผมราคาเท่าไหร่ครับ
ราคานะครับผม229 บาทนะครับผม
ครับผมมีหลากหลายสีให้เลือกกันเลยนะผมก็ไปเลือกกันได้เลยนะครับผมต้องพูดก่อนว่าพวกเราไม่ใช่เจ้าของหรือไม่ใช่คนขายนะครับพวกเราเป็นคนซื้อเหมือนกับเพื่อนๆที่มาดูอยู่ในคลิปนี้นะครับผมเขาแค่ซื้อมาใช้แล้วก็เอามา unbox ให้เพื่อนรับชมกันนะครับผมก็นี่คือสภาพกล่องนะ ออกมาดีมากเลยนะครับ
ใช่ครับสภาพกล่องสมบูรณ์มากเลยนะครับไม่ค่อยมีบุบเท่าไหร่เนาะ
ครับผมงั้นเรามาแกะกันเลยดีกว่าครับผมพี่สั่งสีแดงมานะครับผม
ใช่ครับแต่ละสีก็จะต่างรุ่นออกไปเนาะน้องๆก็ไปเลือกชมกันได้เลยนะครับ
ครับผม เอาจริงพี่ก็สั่งมาให้แม่พี่แหละนะครับน้องๆคือให้แม่พี่มันตัดผมให้พี่ไง ใช่ครับ ก็ จะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์ไปตัดผมนะ
เดี๋ยวนี้ค่าช่างตัดผมแพงด้วยเนาะนี่เป็นไง
ใช่ครับ
เขาห่อกันกระแทกมาอย่างดีเลยนะ ยกออกมาเลยพี่
โอเค นี่นะครับนี่กันกระแทกนะ ดีนะครับผม
เขาเรียกว่าห่อบ๊อบเบอร์บี
เอาจริงตอนสมัยพี่เด็กๆเนี่ยพี่ชอบไป บีบเล่นมากเลย
แค่เลยครับ
ครับแกะเลยครับ
โอเค
เรียบร้อย โอเค นี่คือสภาพตัวกล่องนะครับ สวยนะนี่
ที่พวกเราสั่งเนาะนะครับก็เป็น ชื่อรุ่นนี้เลยนะ นี่นะครับ ก็ไม่รู้ว่ารุ่นไหนดีที่สุดนะก็แม่พี่ชอบสีแดงพี่เอาสีแดงมาให้แม่พี่นั่นเองนะครับแกะเลยนะ
ใช่ครับ ก็ไปหาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับก็เดี๋ยวพี่ขอแก้ก่อน
โอเค เปิดได้เลยว้าวนี่นะครับพวกเราสั่งเป็นแบตตอเลี่ยนแบบมีสายนะครับผมแกะเลย มาเลยเว้ย ในนี้มีอะไร
นี่
ใช้ได้เลยนะครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ดีเนาะนะคือมันดีกว่าการที่น้องๆไปซื้อแบบไอ้พวก100 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยซื้อราคา200ดีกว่านะครับอย่างน้อยมันก็ยังดีกว่าเนาะอันนี้คือสายก็สายดีเลยนะครับ
อันนี้คู่มือนะครับผมแล้วก็มีหวีให้ด้วยนะ
นี่เป็นหวีนะมีหวีให้ด้วยเห็นป่ะ
แล้วก็มีรองพื้นมาให้นะครับ
ใช่ครับ เป็นรองมีตั้งแต่ 0.3 ถึง 0.12 มั้งอันนี้ก็ไม่แน่ใจเนาะ
พี่แกะเลยนะ
ครับแกเลยครับ จะต้องมาลองดูกันว่ามีเท่าไหร่เนาะ
ใช่ครับเพื่อใครจะโกนก็โกนได้เลยเฮ้ยยังเจ็มอ่ะ มันจะติดกันนะนี่ครับ
เขามีมาให้4ตัวนะครับเอาไปเลือกได้เนาะ แต่ละตัวนี้เขาได้เขียนบอกไหมว่ามันศูนย์อะไร
ไม่รู้แฮะ แล้วก็นี่ครับอันนี้เป็นน่าจะเป็นอะไรนะแบบนะ อันนี้คืออะไรนะแบบนะ
ฮะ
น้ำยาปะ
อันนี้คือไอ้ที่น้ำมัน
น้ำมันหล่อลื่น
หล่อลื่นนะครับ
นะครับ
แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยนะครับพี่ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเบอร์3เห็นป่ะมันยังมีเบอร์3เบอร์มันอยู่ด้านหลังนะท่านผู้ชมลองดูได้นะเบอร์4นะครับเป็นที่รองพื้นเบอร์4เนาะนะครับแล้วก็เป็นเบอร์2นะครับผมนะครับ
เบอร์1นะครับ
ใช่ครับเขาไม่น่าจะเป็นแบบเบอร์0นะ0ไม่น่าจะมีใช่ป่ะ เบอร์0ไม่น่าจะมีเนาะ 0.3 0.4ไม่น่าจะมีนะครับน่าจะแบ่งเป็นเบอร์ไปเลยนะครับ
ไม่มีนะ เนี่ยเบอร์สังเกตจากด้านหลังเห็นไหมครับ
มันจะเป็นตัวเลขบอกเลยนะชัดเจนเลยนะครับอย่างเงี้ยเบอร์4นะครับ
แต่พี่ไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไรนะครับน้อง
ใช่ครับถ้าเกิดพ่อแม่ผู้ปกครองคนไหนรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับก็หมดแล้วเนาะสำหรับของแถม
โอเค ก็เดี๋ยวพี่เอาออกมาให้หมดเลยดีกว่า มีนี่ด้วยนะ คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรจ๊ะ
ไอ้เจ้านี่คืออะไรก็ไม่รู้นะครับถ้าเกิดพ่อแม่ผู้ปกครองคนไหนดูคลิปนี้แล้วรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับมันคือตัวอะไรเนี่ย
ครับก็หมดแล้วนะครับนี่ไม่มีอะไรเลยนะครับ
อันนี้ใส่กล่องก่อนนะครับ
โอเคไปก่อน
มาเรามาลองตัวพระเอกของเรากันดีกว่านะครับผมนั่นคือเจ้านี่นั่นเอง สีแดงอย่างเท่นะท่านผู้ชมเท่จริง มันจะออกแดงส้มๆหน่อยนะครับท่านผู้ชม
สวยมากเลย
คือตัวมันใหญ่นะเว้ยอย่างเงี้ยตัวเบิ่มเลยเธอ
จับ ไม่หนักมากด้วยนะครับนี่เดี๋ยวพี่ดูใกล้ๆน้อง
แต่ก็มีน้ำหนักนะครับแต่ก็ไม่หนักมาก
ๆสวยฮะ กลัวหรือเปล่าไม่รู้ นี่นะครับเดี๋ยวพี่ดู สวยนะ
โอเคนะครับสายก็มีความยาวอยู่เนาะ น่าจะประมาณเมตรครึ่งได้นะครับสายความยาวน่าจะเมตรครึ่งได้เนาะ
ใช่ครับ
เสียบเลยนะครับ โอ้เสียบแล้วติดเลยท่านผู้ชม ปิดไปรุ่น นี่ปิด
โอ้ นั่นโคตรดี โอเคนี่นะครับน้องเดี๋ยวพี่ดู ปุ่มตรงนี้นะครับตรงนี้นะเปิด
เปิดเลื่อนลงนะครับปิดเลื่อนขึ้น
ปิด ดันขึ้นอ่ะ
นี่นะครับใช้ได้ดีด้วยนะครับ เลื่อนลงเลื่อนลง ดูความสั่น สั่นเบาอยู่นะ
เสียงไม่ดังก็คือโอเคแล้วนะครับ
ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่รองมั้งน่าจะเอามาใช้ได้ มันถอดไงเนี่ย อ๋อนี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไอ้ตัวนี้ใส่รองพื้นเข้าไปหรือไม่ใส่ก็ได้เนาะนะครับก็ตืดตืดตืดได้เลยนะครับโอเคนะผมก็การ unbox มีประมาณเท่านี้นะครับ
ครับเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูอีกที
<laughs>
โอเคนะครับ
จากที่ทดลองดูคร่าวๆแล้วเนี่ยเครื่องใช้ได้ดีเลยนะครับน้องๆก็ลองไปซื้อลองเอามาใช้ดูนะครับแนะนำว่าเป็นรุ่นนี้ราคา200กว่าบาทน่าจะดีกว่านะครับดีกว่าเราไปซื้อราคาพวก100กว่าบาทแล้วมันใช้ไม่ได้เนาะนะครับผมสั่งประมาณสีแดงก็จะได้ประมาณสีแดงออกส้มๆนิดนึงนะครับผมโอเคนะครับผมก็ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกด
ไลค์ครับ
กด
Subscribe ครับ
กด
กระดิ่งครับผม
กด
แชร์ให้กันด้วยนะครับ
ครับผมผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับผมจะมีประโยชน์กับน้องๆพ่อแม่หรือว่าคนที่ต้องการเป็นช่างตัดผมหรือว่าอยากรู้ว่าเรา unbox เครื่องตัดผมรุ่นไหนแบรนด์ไหนก็มาดูกันได้นะครับพวกเราไม่ใช่คนขายนะครับเป็นแค่คนมา unbox เอามาใช้งานเหมือนกันนะครับ
ครับผมก็พี่หวังว่าคลิปนี้นะครับก็พ่อแม่หนูๆที่มาดูเนี่ยหวังว่าจะซื้อให้เอาไปตัดผมกันเพราะว่ามันประหยัดตังกว่าการเราไปตัดผมที่ร้านเองนะครับผมฝึกตัดผมเก่งด้วยได้ทักษะด้วยนะครับผมก็แนะนำเลยนะครับ
ครับผมบ๊ายบายผมไว้เจอกันใหม่ในกันหน้าผม
บาย
โอเคผมนะตอนนี้เราจะมาลองตัดผมด้วยแบตตอเลี่ยนที่เราซื้อมากันนะครับได้ถามคุณแม่หน่อยว่าตัดแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ
ก็ดี
นี่นะครับ พี่ยายผมเป็นคนมาเดิมเอง คนแรกเลย ตัดเลื่อนมาก
เป็นไงบ้าง ตัดแล้วมันลื่นไหลไหมครับแม่
โหลื่นดี
มันกินผมไหมพี่บอม
ไม่กินไม่กิน ต้องใส่ไอ้นั่นก่อนนะน้ำมันหล่อลื่นไปก่อนน้ำมันจะลื่นมาก
ใช่ครับอันนี้เราซื้อมาแค่200กว่าบาทเองเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นช่างตัดผมส่วนตัวของผมเองนะครับคุณแม่ผมเอง
ตัดตั้งแต่เล็กๆยันโตเป็นหนุ่มแล้ว
<laughs>